หวัดดีจ้าพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่ New Zealand คือเก่าจ้าสำบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง เบิดซุหม่องซุบ่อนเนาะจ้าเนาะ มากินข้าวสวยนำกันจ้าพี่น้อง สวยอีหลีบาย <laughs> กินคือเก่าจ้าบ่บ่มีแนวใดแตกต่างเลยคันมาบ้านสาวอุบล มื้อนี้เฮ็ดตำบักแตงจ้า อบอันน่องไก่พ่อใหญ่อยากกินอัน ผัดกะเพราไข่ต้ม เลยแบ่งไว้หน่อยหนึ่งจ้ะมื้อนี้เลาบ่เข้ากล้องนำผักก็อันได้ผักอยู่สวนสาวอุบลคือเก่าจ้ะผักหนอกกำลังงามพอดีได้กะหล่ำมาจ้ะไปบ้านหมู่อันชาลีนเพิ่นปลูกอันบักอันเป็ดทำแม่เลนไว้ให้จ้ะบักบักผักไทรใหญ่เนาะจ้ะเนาะมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้าก่อนสิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์ให้สาวอุบลด้วยนะคะมาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกันอืมบ่ได้เอาจานมาดอก ชาลีน come have lunch with me ชาลีนไปทำแม่แลนมาพี่น้องเบิดสมองสุบอนเด้อจ้า เอิ้นเบิดสุคนอืมอืมเอาบ่น้องแก้วอืมหิวข้าวน้องฝนมาลูกละเอ็มมากินข้าวแม่เจ๊หน่อยมาด้วยจ้าอืมเอิ้นสุคนด้วยจ้าอืมอืม พ่อใหญ่อยากกินผัดกะเพรา แต่ว่าบ่เอาไข่ดาวพี่น้อง เอาไข่ต้ม อืม อืม ไข่ต้มกับไข่ต้มซะนะ มันอยากส่งแก้วพี่น้อง บักผักไส่อืม อืม ขมได้ใจเฮา อืม หมู่เพิ่นบ่กินเลยจ้ะ ชาลีเลากินบ่เป็นบักผักไส่ เลาปลูกให้สาวอุบล อืม แก่คักพี่น้อง อืม ครับ ยอดมัน สาวอุบลได้มากำหนึ่งพี่น้อง ลวกกินกับแจ่วกุ้งแล้ววานบ่ได้เฮ็ดคลิป อือ อือฮึ กำลังเป็นแบบ ยางบักตูม อือ อืม ชอบมากค่ะ ตำแตงต้องสดเนาะ ครับบนตำแกง ใส่น้ำปูจ้ะ พี่น้องเฮาอยู่คูหม่องคูบ่อน ดูแลจากสุขภาพเจ้าของเด้อจ้ะเด้อ ให้พี่น้อง ปลอดภัยจากโรคร้ายเนาะจ้ะ จักสิยัดอันใดเขานะ อืม อืม สดเอาพี่น้อง อืม แซ่บแฮงพี่น้อง มันสิโดนคักโพด สาว Ubon ลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า บ๊ายบายจ้า